บิวมีเรื่องอยากจะให้พี่เดี่ยวช่วยนิดหน่อยนะคะ
มากๆก็ได้ครับ
คือ บิวอยากจะขอยืมตังค์พี่เดี่ยวสักสองพันนะคะ
เดี๋ยวขอพี่เดี่ยวไปคุยกับคุณแม่ก่อนนะแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรไปนะครับ
เอ้า ไหนบอกแม่โทรมา
แม่เมื่อที่ไหนกันเราบุ๊กวางสายล่าสุดเว้ย แกยังพอมีให้ฉันยืมมาสองพันปะวะฉันรู้นะเว้ยว่าแกมีเงินเก็บอะเอามาฉันยืมก่อนนะเว้ยให้ฉันได้ยืมมาให้น้องบิวก่อนนะนะเพื่อนฉันอยากไปดูหนังฉันอยากกินข้าว ถ้าให้น้องบิวยืมสองพัน เหลืออยู่แค่สามพัน โอ้ย ไงวะเนี่ย